สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับครับพบกับผมนะครับ MAXGAMING นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Blitz Brigade นะฮะ โอเค หลายคนนะครับ เรียกร้องมาครับ ให้ผมนะครับ สอนปรับตั้งค่ากราฟิกนะครับ ผมก็เอางี้เลยแล้วกันจะสอนปรับตั้งค่าในเกมทั้งหมดนะครับ ว่าที่ผมปรับอะไรไปบ้างนะครับ โอเค จะไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ เนื่องจากติดเรียนหนังสือนะครับ ไม่มีเวลาไม่ใช่ผู้ใหญ่อะไรใหญ่โตนะ <laughs> นะครับ ก็ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค ก็อยู่กับอัปเดตล่าสุดนะครับ ที่ผมได้โพสต์ลงไปทางแฟนเพจใน Facebook นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ Diary Surprise นะครับ Surprise นะฮะนะครับ So dear you will receive help from the best every day นะฮะ A missed day will not erase your process อะไรก็ว่าไป <laughs> ไม่รู้มันก็อ่านภาษาอังกฤษไม่แข็งนะครับ Day 80 นะครับ ได้พลังงานนะครับ ได้ถ่าน 9 อันนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะได้เพชร 34 ก้อนนะครับ แล้วก็ 82 นะครับ จะได้ up skill 36 นะครับ แล้วก็ 83 จะได้เพชร 35 ก้อนนะครับ แล้วก็ขอว่าเลิกถามเลยครับว่าพี่ได้เพชรมาจากไหนนะครับ ผมได้โพสต์คลิปไปแล้วนะครับ ไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะครับ ได้เพชรมาจากไหนนะครับ ได้มาเยอะแยะนะครับ เราจะมาดูส่วนการตั้งค่ากันเลยนะครับ นะไม่มีอะไร การตั้งค่าเนาะ Connect นะครับ เดี๋ยวสักครู่ เรื่อง Connect นะครับ ผมเชื่อมต่อกับ MAXGAMING นะครับ เชื่อมต่ออันเดียวนะครับ Login as MAXGAMING นะครับ หลายคนถามมาว่า พี่ครับถ้าเกิดผมลบเกมเนี่ย แล้วลงใหม่เนี่ย แล้วเราล็อกอิน Google Play Game ไว้อะมันจะยังอยู่ไหม มันก็ยังอยู่ครับ มันจะ sync กันให้ แต่เรื่อง Facebook กับเกม Lost Rift ผมไม่รู้ครับ ไม่ต้องถามอันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ Controller ครับของพวกจอย แม่ง <laughs> โฆษณาอีกแล้วนะครับเบื่อมาก เรื่องจอยครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ไม่ต้องสนใจมันนะ ส่วน Customer Care นี่ก็คือ เกี่ยวกับผู้ให้บริการนะผู้ช่วยนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรติดต่ออะไรก็ติดต่อตรงนั้นเลยนะ เรื่อง Sound ครับ Master Sound นะครับ Master Volume นะครับ เสียงปกตินะครับ SFX Volume นะครับ แล้วก็ Music Volume นะครับ เรื่องเพลง เรื่องเสียง แล้วก็เรื่องอะไรนะครับ ส่วน Announcer นะครับ Announcer Voice นะฮะ อันนี้ก็คือเสียงในเกมนะครับ เรื่อง 5 minute 4 minute <laughs> อะไรก็ว่าไปนะครับ ผมปรับเป็น 3 นะครับ ส่วน voice chat นี่ก็คือ ไว้สำหรับเสียบหูฟังนะครับ small talk แล้วก็ไว้สามารถคุยกับคนทั่วโลกได้นะครับ ส่วนเรื่อง control นะครับ Left hand นะครับ ผม off นะครับ ผมไม่ใช้นะครับ ส่วน invert y axis นะครับ axis นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วน control screen อะไรเนี่ย ผมก็เป็นแบบเดิมเลยครับ อันที่หนึ่งนะครับ control screen 1นะฮะ sensitivity อะไรนะฮะ <laughs> เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะครับ การหมุนนะครับ อ่านไม่ออก อ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับ ผมปรับไปสูงสุดนะครับ โอเค Advanced นะครับ Advanced ก็ไม่มีอะไรมาก Advanced ก็เป็น Aim Assist นะครับ ก็คือเป้าล็อกเป้าเล็งให้แล้ว Auto Switch Weapon นะครับ ก็คือเปลี่ยน น่าจะเกี่ยวกับเปลี่ยนอาวุธมั้ง แล้วก็ Push Notification นะฮะ ก็อะไรนะ แจ้งเตือนนะครับ notification ว่ามีใครอะไรมาบ้างนะครับ Shield Visual Effect นะครับ ก็เป็นเอฟเฟกของ Shield นะครับ ที่เป็นขอบข้างๆข้างบนกับข้างล่างครับที่เป็นสีฟ้าๆครับ Facebook Auto Post ผมปิดไว้เพราะว่าไม่ให้มันโพสต์เกี่ยวกับ ถ้าเกิดเล่นได้ชนะอย่างเงี้ย เล่นได้ที่หนึ่งมันก็จะโพสต์ลงนะ ผมเลยไม่โพสต์ โอเค เรื่องภาษา ภาษาอังกฤษนะครับ ก็คงไม่มีใครใช้ภาษาอื่นนอกจากภาษาอะไรอีกแล้วนะฮะ โอ้ เบื่อโฆษณาจังนะครับ About ครับก็เป็นเกี่ยวกับเกมครับ เป็นเวอร์ชัน2.1.0 นะครับที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณที่นี้นะครับ ส่วน Help ก็คือช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือพวก การ control อะไรนะครับ โอเคส่วนสำคัญที่สุดนะครับของเกมนี้ก็คือ Graphic Setting ครับ หลายคนถามว่าทำไมพี่ปรับยังไงให้มันลื่นครับ ผมใช้ Highest Performance นะครับ ก็คือกราฟิกสูงนะครับ ส่วนคนที่ย้ำนะครับ เครื่องแบบกากๆนะครับ พวกอะไรนะ AIS Lava อะไร HTC กากๆเก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆนะครับ ให้ใช้เป็น Optimum Balance นะ <laughs> Optimum Balance นะฮะนะครับ Best Quality Setting for this device นี่ก็คือค่าเริ่มต้นนะครับ ที่มีมาให้ในเกมนะครับ มันปรับให้เหมาะสำหรับเครื่องแล้วนะครับสำหรับใครที่ปรับแล้วนะครับ ให้ you need to restart the application for this change to take effect นะฮะถ้า restart เกมรอบหนึ่งนะครับ ก็คือปิดแล้วเปิดเกมใหม่นะครับ จะได้เอฟเฟกตามนั้นนะครับ ผมเป็น Highest Performance ครับ เครื่องผมแรงครับ ผมกล้าพูดครับ ณ จุดๆนี้นะครับ เครื่องผมแรงมากนะครับ ใครพวกใช้พวก AIS Lava นะครับ iPhone ก็เป็นพวก iPhone 4S iPhone 4 iPhone 3G 3GS อะไรก็ว่าไปนะครับ iPhone 5 ยังแนะนำอยู่นะครับ ให้ปรับ iPhone 5 เอ้ยไม่ใช่ดิ iPhone ปรับไม่ได้นะครับ iPhone ปรับไม่ได้ พวกนี้ Apple จะเป็นผู้จัดการเองนะครับ Samsung นะ พวก J1 J2 นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ J1 E1 E2 อะไรนะครับ ดูที่แรมนะครับ แรมกับ อะไรนะ กราฟิกเครื่องนะครับ ว่าเป็นพวกอะไรอะ Mali อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเป็น NVIDIA Shield NVIDIA นะครับ ทีก้า3ทีก้า2ทีก้า1อะไรก็ลองไปปรับกันดูนะว่าจะ lag จะลื่นอะไรครับ ก็คนที่ lag นะครับ ก็พิจารณาเครื่องตัวเองนะครับ ถ้าปรับ2อย่างแล้วมัน lag นะครับก็พิจารณาเครื่องตัวเองนะครับ ว่าเครื่องตัวเองนี่เล่นเกมไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ แล้วหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องครับทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจาก เปลี่ยนเครื่องทุบทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่ครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับการตั้งค่าก็หมดแค่นี้แหละครับ เฮ้ยโอเค ของเล่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตล่าสุดนะครับ มีที่เซลล์นะครับ ตอนนี้เซลล์3อย่าง ของเล่นใหม่นะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยคือมีหุ่นยนต์ครับ สองฝั่งจะสีคนละสีกันนะครับ แล้วก็หุ่นยนต์ก็จะเหมือนกันนะครับ มีเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่ครับ ยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีรถถังคันใหม่นะครับ ต่างจากคันเดิมนะครับ เฮลิคอปเตอร์ก็ต่างจากคันเก่านะครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเค ไม่น่ามีแล้วแหละ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscriber นะครับ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ MAXGAMING ด้วยนะครับ ก็ มันก็จะแก้เกมกระตุกแล้วนะครับ แก้เกมเด้งออกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscriber Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็แชร์คลิปให้เพื่อนๆดูได้นะครับ แล้วก็มีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ส่วนแฟนเพจจะให้ลิงก์ไว้ใน description นะครับสำหรับวันนี้ MAXGAMING ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ